สำหรับวิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกเลยเราจะเตรียมดินปลูกใส่เข่งไปเลยนะครับดินปลูกเนี่ยเป็นดินที่เราผสมขึ้นเองหรือเป็นดินปลูกที่มีขายอยู่ตามร้านค้าทั่วไปก็สามารถที่จะใช้ได้ต้องเป็นดินที่มีอินทรีย์วัตถุค่อนข้างที่จะเยอะสามารถที่จะรักษาความชื้นได้ดีระบายน้ำได้ดีในการเตรียมดินปลูกใส่เข่งนะครับใช้มือกดให้แน่นนิดนึงขนาดของเข่งเนี่ยเราต้องสามารถที่จะยกได้ง่ายนะครับเมื่อเวลาเราใส่ดินปลูกเข้าไปแล้วเข่งก็ต้องมีรูระบายน้ำสามารถที่จะระบายน้ำได้ดีไม่ให้เกิดน้ำขังในเข่งแล้วก็ในการเอาดินปลูกใส่เข่งเราไม่ควรที่จะใส่เต็มเข่งเราควรที่จะเว้นให้ต่ำกว่าขอบเข่งนะครับประมาณ 1-2 เซนเวลาเรารดน้ำเนี่ยน้ำจะไม่ได้ล้นออกมาซึ่งเข่งใบนี้ความกว้างของปากเข่งนะครับจะอยู่ที่15 นิ้วเราจะปลูกประมาณ 8-9 ต้นก็พอเขาจะใช้เวลาขยายหน่อไม่นานก็จะเต็มเข่งเองขั้นตอนการปลูกนะครับเราควรที่จะกลบดินให้ลึกถึงบริเวณรอยดินเดิมจะเห็นจากลำต้นเก่าแล้วก็กลบดินประมาณนี้หัวสะสมอาหารต่างๆเนี่ยเราไม่ต้องเอาออกเพราะว่าเขายังจะเก็บอาหารไว้ใช้งานได้ต่อไปแล้วก็ระยะห่างระหว่างต้นประมาณ1ฝ่ามือต้นพันธุ์กระเจียวหวานควรจะเป็นต้นพันธุ์ที่มีลักษณะสมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็มีหัวไว้สะสมอาหารนะครับเพราะว่าลักษณะของกระเจียวเนี่ยเขาจะแทงเง่าต่อไปเรื่อยๆยิ่งเง่าใหญ่สมบูรณ์เขาก็จะยิ่งให้หน่อที่สมบูรณ์ให้ดอกที่สมบูรณ์ควรที่จะเป็นต้นพันธุ์ที่ค่อนข้างจะสดใหม่หลังจากที่เราปลูกเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็รดน้ำตามได้เลยขั้นตอนต่อไปก็คือการดูแลรักษาเนี่ย2 สัปดาห์หลังจากเราปลูกเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะเก็บไว้ในที่ร่มลำไรรดน้ำเป็นปกติวันละ1ครั้งพอหลังจาก2 สัปดาห์ไปแล้วเราค่อยให้เขาไปโดนแดดเต็มที่นะครับก็คือตัวกระเจียวหวานเนี่ยจะเป็นพืชที่ชอบแดดให้เขาโดนแดดเต็มวันได้ตัวนี้ถ้าเกิดเราไม่ให้เขาโดนแดดเนี่ยดอกจะไม่สมบูรณ์เราปลูกไปแล้วนะครับ2 สัปดาห์เราสามารถที่จะใส่ปุ๋ยได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยหมักหรือจะเป็นขี้วัวหมักขี้ไก่หมักเราก็สามารถที่จะใส่ได้ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ยาไล่แมลงโดยธรรมชาติเนี่ยเขาจะไม่มีศัตรูอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาจะเป็นพืชตระกูลเดียวกับข่ากับขมิ้นตัวนี้จะมีกลิ่นของน้ำมันหอมระเหยซึ่งจะป้องกันแมลงได้ดีถ้าเกิดเราได้ต้นพันธุ์ที่สมบูรณ์มาปลูกเนี่ยเราจะใช้เวลาอยู่ประมาณ2 เดือนหรือ60 วันนะครับเราก็จะมีดอกกระเจียวหวานไว้รับประทานนะครับ